เอเอมาแล้วครับ ว่าไงครับ คนเก่ง เดี๋ยวนี้เก่งแล้ว
มันตรงนี้มันมีใจเยอะ มันต้องกลับบ้านนะ
นี่ขับเก่งแล้วนะเดี๋ยวนี้ โอ้โห โยกไปโยกมา ซิ่งมากๆ
ไปนอกไหนอันนอกอ่ะอันนอกจอดรถอยู่ไหน อันนอกจอดรถอยู่
เหรอครับ
นี่ไงตรงนี้ข้างบ้าน ตรงนี้มันข้างบ้านถึงข้างบ้าน ขับรถไปอีกขับรถไปอีก รถไป
เอขับรถไปไหนครับ
ใช่ จะขับรถที่จอดตรงนี้
ไปจอดรถเหรอ
จอดรถตรงนี้นะ
อื้อหือ <laughs> เก่งจังเลย
จิมจิม มันไม่จิมมันอยู่ไหน
คนนี้ไม่ยอมนอนเลย ใช่ไหมครับ อยากคุยอยู่ตลอดเวลานี่ อ้าว อ้าว <laughs> สำลักน้ำลายตัวเอง โอ้ น่าสงสาร
ลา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 
มองกล้อง
พักล็อกก่อนนู่นไง แต่ว่าจับปูให้แม่นั่งก่อนนะ
คุยเก่งมาก ยิ้มเก่ง คุยเก่ง แล้วก็ร้องเก่ง ร้องเสียงดังเลย คนนี้ ร้องไห้ทีข้างบ้านได้ยินเลย ใช่ไหมครับ
ฝากปูให้แม่นะ แค่ ได้ได้ ว้าว ดีได้ได้ ว้าวดีได้ได้ ว้าว
พี่เอเอเต้นให้น้องดูนะครับไปเต้นให้น้องดูไหม
ดีได้ได้ ว้าวดีได้ได้ ว้าว
อ่า
ดีได้ได้ นี่ได้ใจ ว้าว ดีได้ใจว้าว I can do I can do I can do อย่าร้องนะ เดี๋ยวเอร้อง A B C ให้นะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. F 9 10 G with me. 9 10. Bye. Bye. Bye bye. ปิดไว้ มาเอเล่นแบนโนด้วย เอเล่นแบนโดอ่ะแบนโดกับล้างมือ เอจะได้ไปไหม จะได้อยู่ไหนอ่ะ จะได้ไปไหน จะได้อยู่ไหน ดู ไม่เจเจต้องนอนอ่ะ ทำไมเจเจไปหาคุณหมออ่ะ เพราะว่าอะไร ทำไมบอกว่า อยู่ที่บ้านครับ เอมันจะเด็ดเดอนุเนทำ อันนี้อาทิตย์รถนูนเอทำรถอ่ะ กับเครื่องบิน ชนไปชนไปอ่ะ เอเห็นเครื่องบินเนี่ย เอเอาไม่หาย เอเมื่อกี้เออยู่ที่โรงเรียนอ่ะ เออยู่ที่บ้านอยู่ ไปอยู่บ้าน เฉยๆ ไปอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้อยู่ไหน ไม่ได้หายไปไหนเจ๊เจ๊อยู่ไหน ทำไมไม่นอนอ่ะ ทำไมไม่ปิดประตูด้วย ดูอะไร นอน นอน ทำอะไรอ่ะ
อ่ะบอกบ๊ายบายเร็วเอเอครับ
บ๊ายบาย See you later. See you later. เมื่อกี้เล่นกับพี่อ๋อ เล่นต้นแอบกับพี่อ๋อ กับพี่เบียน กับเอเอ ด้วยอ่ะ เล่นต้นแอบกัน มันต้องเล่นต้นแอบอ่ะ ใช่ เอาไม่เจ็บเจ๊ไม่เอาไม่เจ็บเจ๊ไม่นอนด้วย เอาไม่เจ็บเจ๊ไม่นอน ต้องไม่เจ็บเจ๊หาหมออ่ะ ทำไมเจ๊เจ๊ต้องออกอ่ะ ทำไมกินนมต้องออก มันเจ๊เจ๊ไม่บายอ่ะ อีดีแทม บายบาย เจ๊เจ๊อยู่ไหน